อุ้ยสวยสวย เข้ากับชุด
สนใจอันไหนสอบถามได้นะคะ
สวัสดีค่ะ อันนี้คือผลิตภัณฑ์จากต้นกกเหรอคะ
ใช่ค่ะ ผลิตภัณฑ์พวกนี้หมู่บ้านหนูเป็นคนทำเอง พวกเราปลูกเอง ย้อมเอง ทอเอง และแปรรูปมาเป็นผลิตภัณฑ์พวกนี้ค่ะ
น่ารักดีนะแม่
น่ารักนะน้องหรือสินค้าจากต้นกกจ๊ะ
แม่ก็ว่าไปก็ทั้งสองอย่างนั่นแหละ
โอเค ตรงนั้นมีของเยอะเลยแม่ขอเดินไปดูก่อนเนาะ
เอ๊ะแล้วทำไมน้องถึงมาขายผลิตภัณฑ์อยู่ที่นี่ล่ะคะ
หนูเป็นมัคคุเทศก์น้อยของศูนย์เรียนรู้บางสระเก้าค่ะ ที่นี่มีผลิตภัณฑ์หลายอย่าง และเสื่อกกจันทบูรณ์ก็เป็นของขึ้นชื่อที่หนูภูมิใจ เพราะเป็นของขึ้นชื่อของบางสระเก้าค่ะ
น้องพันธุ์อาไก่คะ คือน้ำขิงอยากรู้ว่าการทอเสื่อกกจันทบูรณ์เนี่ยมันเริ่มต้นมายังไงบ้างคะ
เสื่อกกจันทบูรณ์ทำมาจากต้นกกค่ะ เราจะนำต้นกกไปตัดหลังจากนั้นนำไปตากให้แห้ง ย้อมและทอ แล้วนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ค่ะ
อืม
เพียงความพิเศษของเสื่อจันทบูรณ์ค่ะเป็นกกน้ำกร่อยเส้นกกจะ เหนียวนุ่ม แล้วก็จะทนสิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวนี้ค่ะ ที่เป็นเสื่อจันทบูรณ์แท้ต้องเป็นตัวเส้นปอเส้นนี้ก็สำคัญเป็นกกของเราและอันนี้ก็สำคัญเพราะว่าเป็นเส้นปอที่ปลูกได้ในพื้นที่ ของตำบลบางสะเก้าจะเป็นดินที่เหมาะกับการปลูกปอ ที่เป็นเสื่อแล้วเนี่ยเนื้อเขาจะแข็ง เขาจะเนื้อแน่นจะนุ่มไม่เหมือนเสื่อถ้าเป็นเส้นทั่วไปเนี่ยเส้นตัวยืนเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนคล้ายเป็นเส้นพลาสติกเนาะเวลาปูอย่างเงี้ยเขาจะย่นแต่ถ้าอย่างเงี้ยพอปูแล้วอ่ะพื้นจะเรียบแล้วก็ความทนของเขามันก็จะทนกว่าเพราะตัวนี้มันเหนียว
แล้วชื่อเสื่อกกจันทบูรณ์เนี่ยมาจากชื่อจังหวัดจันทบุรีหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าโบราณแรกเริ่มเดิมทีเขาจะเรียก เมืองจันทบุรีเนี่ยเราจะเรียกจันทบูรณ์ไงแล้วก็ติดปากกันมาเพราะว่ามันเป็นโบราณนานมาเป็นร้อยปีแล้วเนาะแล้วก็ที่มาที่ไปของเขาก็มาจากที่ว่าเป็นแม่ชีเนาะที่เรียกว่าวัดยวนเมื่อก่อนเขาก็ทอกัน ก็สมัยร้อยกว่าปีแล้วแหละแล้วก็โดยการปรับปรุงของสมเด็จพระนางเจ้าอรำไพพรรณีเข้ามาปรับปรุงเรื่องการย้อมสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็มาแปรรูปเป็นงานหลายอย่างจะมามีเสือที่เป็นยกลายยกดอกอย่างนั้นมันก็เป็นงานละเอียดอีกขั้นตอนหนึ่งค่ะ
แล้วแบบนี้เนี่ยมีหน่วยงานไหนที่เข้ามาสนับสนุนเรื่องการทอเสื่อบ้างไหมคะ
ก็มีค่ะหน่วยงานของทางราชการแล้วก็มีของไทยเบฟอะค่ะเขาจะมาสนับสนุนเรื่องเพิ่มมูลค่าให้กับเสื่อกกโดยการแปรรูปผลิตภัณฑ์เขาก็มีมาออกแบบทำเป็นกระเป๋าแล้วก็ คือแล้วเขาก็แนะนำลูกค้าคือช่วยโปรโมทสินค้าว่างั้นเถอะแล้วก็มีงานไปวางขายที่ตามใน ห้างในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยเป็นหน่วยงานของเขาประสานให้ค่ะเราก็เหมือนได้สินค้าเราได้ออกกระจายไป วางในตลาดที่กว้างขึ้น
แล้วอย่างเงี้ยเนี่ยมีการรวมกลุ่มสมาชิกยังไงอะคะหรือว่ามีการแบ่งหน้าที่กันไหมคะว่าคนไหนปลูกคนไหนเก็บคนไหนทอคนไหนย้อมอะค่ะหรือว่าทุกคนทำได้ทุกหน้าที่เลยคะ
ใช่ค่ะงานอย่างนี้คือจะเป็นในแต่ละครอบครัว จะทำเป็นกันหมด ทุกอย่าง โดยเฉพาะเส้นปอเนี่ยค่ะถ้าบ้านไหนที่ทอเนี่ยต้องปลูกเพราะว่านาบ้านแต่ถ้ากกอย่างเงี้ยมันต้องปลูกน้ำกร่อยที่เป็นชายทุ่งนิดนึงอ่ะมันบางทีอาจจะไม่ทุกบ้านแล้วของทางกลุ่มเราก็คือเราจะมีตัววัตถุดิบตัวนี้เป็นเส้นกก เราจะมีถ้าใครไม่มีก็มา เอาของเราไปแล้วก็ทอเสร็จก็เอางานมาส่งที่เราแล้วก็ผลกำไรที่แบ่งงานกลุ่มนะคะงานทอสวยทอดี ลูกค้าดีถูกใจ ราคาเพิ่มเราก็จะเพิ่มลูกค้า ในความพิเศษความยากง่ายด้วย ถ้าเป็นเสื่อพื้นๆทั่วไปก็อาจจะเหมือนว่าราคาก็เหมือนไม่พิเศษมาก
อืมค่ะแล้วเด็กๆอย่างน้องพันธุ์เนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมอะไรบ้างคะ
เด็กๆน้องพันธุ์ก็ถ้าที่บ้านเขาอะปู่กับย่าเขาก็จะปลูกปออยู่แต่บ้านเขาจะไม่ค่อยได้ทอเสื่อนะคะเพราะว่าปู่กับย่าอายุเยอะแล้วเขาก็จะปลูกปอเมื่อก่อนเขาจะปลูกปอแล้วเขาก็ขาย
อย่างของหนูก็หนูมีหน้าที่ช่วยแนะนำแขกที่มาท่องเที่ยวที่หมู่บ้านของหนูค่ะ ช่วยต้อนรับและแนะนำผลิตภัณฑ์ที่หมู่บ้านเราเป็นคนทำค่ะ
อืมแล้วน้องพันธุ์ได้รับประโยชน์อะไรบ้างจากการมาทำงานที่นี่คะ
หนูได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ และนำเงินที่ผู้ใหญ่บ้านให้ไปเป็นทุนการศึกษาในการเรียนค่ะ
อืมแล้วถ้าพี่น้ำขิงอยากทำบ้างต้องทำยังไงบ้างคะ
พี่น้ำขิงอยากทอเสื่อหรือว่าอยากเป็นมัคคุเทศก์ก่อนคะ
อืมเอาทอเสื่อก่อนแล้วกัน
ถ้าอยากทอเสื่อเริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยค่ะ แบบเบาๆค่ะ
งั้นเป็นมัคคุเทศก์ล่ะ
ก็ต้องเริ่มจากตรงนี้เหมือนกันค่ะ
เอ้าแล้วมันต่างกันตรงไหนอะ
ไม่ต้องงงค่ะ เพราะว่างานทั้งสองอย่างต้องเริ่มจากการเรียนรู้ก่อนแล้วค่อยไปทำอย่างอื่นค่ะ โอเคไหมคะ?